สวัสดีครับ พบกับช่างมิ้นนะครับผม M&M-Sound วันนี้มาถ่าย U-Box PCX นะครับผม ชุดนี้ 4,600 ก็มีปีตัวหนึ่งครับผม แอม 4.2 กลาง 5 นิ้ว 2 ดอก แหลมจาน 4 นิ้ว ซับ 8 นิ้วไว้คู่นะครับผม แล้วก็การติดตั้ง วันนี้เปิดเพลงเบาๆให้ฟังนะครับ
There's a place in your heart.
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ